สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งเช่นเคยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เอางูออกจากรถให้เสี่ยเบียร์แล้ว <laughs> กะย่างเข้ามาหน้างานค่ะ นี่พี่น้อง จะให้เบิ่ง มันจมคักเด้ เพี้ยน่ะ ฮอยอันดึงมื้อคืนน่ะ จะว่าเล่นเบิด เละหมดเลยนะคะ มันจมข้างหนึ่งแล้วมันเอียงอย่างนี้เลย เออ เห็นงูอยู่ในรถกะบ่เอาออกให้กัน
โอ้ย
พี่เบียร์ พี่เบียร์เอาไปห้อยไว้ใส่หน้ารถเจ้าน่ะ
หาคนขับ
โอ้ย จะพาไปดูฝั่งนั้นนะคะ กำลังเอาแมคโครเข้ามา ไปจังใด ฮึบ อันนี้โซ่ลอยที่ดึงเมื่อคืนนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ฝนหยุดตกแล้ว ประตูเพิ่นกระดีดดองนะคะ ให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนะ เบิ่งแน่ โอ้ย สะคือลือโตรถฉันแท้เบิ่งวะ เอาแมคโครมานะคะ คือตนเจ้าแท้คุณปู่ ฟ้าวขึ้นเด้อ บ่ขึ้นได้จอดอยู่นี่อีกคืนนึงเด้ บอกรถนะคะ <laughs> รถคุณปู่นะคะ รถคันนี้น่ะสิเกิดก่อนฉันอยู่นะ ฉันคิดว่า มันติดแล้วพอเอียง เอียงนิดนึงก็ดำไม่ขึ้นนะคะ พุ้นน่ะ อันหินลูกรังก็ยังอยู่เทิงรถเนาะพี่น้อง ดู ว้าว รอดูกันว่าเขาจะเอาขึ้นยังไงนะคะ มีแต่ป่ามันนะคะ ป่ายาง แล้วก็ข้างหลังนู้นเป็นภูเขานะคะ นี่รถไถมาดึงนะคะ โอ้ ทีมงาน ทีมงานของเรา เดี๋ยวจะยกดัมนิดนึงนะคะ แล้วก็จะให้แมคโครโกยดินออกค่ะ ตอนยังไม่ย้ายรถมานะคะ ก็แดดแบบร้อนจนพอเราย้ายรถมาแค่นั้นแหละ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ดูฟ้า ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลย ทำไมใจร้ายจัง ฮึ ฝนนี่ คือเมื่อกี้อะยังแดดอยู่เลยนะทุกคน พอเราย้ายรถมาลงงานเสร็จแค่นั้นแหละ เหนื่อยเลยนะคะ เจอแบบนี้ ธรรมชาติไม่เป็นใจค่ะ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้น่ะ ตอนเรายังไม่ย้ายรถมาน่ะ มันแดดน่ะ แล้วตรงบ่อที่เราขุดก็แดดแรงมากเลยนะทุกคน แม่ย่าให้คนไปซื้อของมาเซ่นเจ้าที่อยู่นะคะ ถ่าก่อนเด้อเจ้าที่เอ้ย กำลังไปให้คนไปซื้อของมาเซ่นมาไหว้ อย่าฟ้าวตกเถาะฝน เราอยู่ติดภูเขาด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนรินแล้วค่ะ ฝนรินแล้วนะคะ โอ้ย แม่ฝนรินแล้ว เยอะพอสมควรนะคะ ลูกรังบนรถ กำลังจะดึงนะคะ เอาแมคโครช่วยดันนะคะ แล้วเอารถไถดึง แมคโครช่วยดันตูด เอาย่าง อ่ะฮึบ อ่ะขึ้น ขึ้น เออ ไปแล้ว ขึ้นแล้วนะคะ ไปเลย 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 ขึ้นแล้วนะคะ คุณปู่ คุณปู่ของเรา กว่าจะขึ้นนะคะ ได้ย้ายเจ้ายักษ์มา คุณน่ะมาแล้ว คนไปซื้อของมาเซ่น <laughs> มาไหว้ <laughs> โอ้ย ฝนรินรินนะคะ ฝนรินแล้ว ลงเม็ดแล้ว ไหว้เจ้าที่ก่อนนะจง เบิ่งฝน โอ้ย
ต้องเดินมาหาย่าหรอก แม่นขอไปแจกนะแม่น
แม่ย่านะคะ เลาสิไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นี่ ยกดัมได้แล้วนะคะ คือถ้ามันเอียงอ่ะ มันจะยกดัมไม่ได้นะทุกคน รถมันเอียงนิดนึงเนาะ เมื่อกี้มันก็ยกไม่ได้ อันนี้เสี่ยเบียร์กับป๋าเหลานะคะ เพิ่นไปเบิ่งทางเส้นข้างหน้า
วันนี้พ่อใหญ่แท้แล้วยางไป เห็นแล้วกำลังยางมานี่
ฝนตกแฮงแล้วเข้ารถ
มันเป็นไข่ได้
ไปขึ้นรถเปียบเด้อ ไปฝนตก
ฝนตก
บ่อยู่ดอกนะจุง
ฝนตกนะคะ ก็เลยได้วิ่งเข้ามาหลบในรถกระบะค่ะ น้องมิวอย่ากวนค่ะ
บอกว่านั่งตรงไหนนั่งตรงนั้น อย่าข้ามไป
ข้างนอกก็เช็ครถนะคะ
มีเด็กกวนด้วย
โอ้ มีเด็กกวนด้วย โอ้ย เด็กน้อยกับพ่อเด็กน้อย ข้างนอกเช็ครถนะคะ ฝนตั้งเค้ามามันจะตกแรงมากเลยค่ะ เมื่อกี้ก็แม่ย่าได้ไหว้ได้เซ่นเจ้าที่แล้วนะคะ เอารถขึ้นได้พอดีนะคะ เดี๋ยวมารอชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าทีมงานเราจะทำยังไงต่อไปยังไงมายังไงนะคะ ฝาก FC ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝนตก ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ